เบียร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ garden นะคะทุกคน เรามาที่ garden นะคะ หรือที่สถานที่ขายพวกดอกไม้นะคะ เม็ดพืชผักต่างๆนะคะ ทุกคน มีดอกไม้ มีผัก มีกระถางนะคะ อุปกรณ์ในสวนค่ะทุกคน คือแบบว่าใหญ่มากนะคะ มีผักแบบบ้านเราเยอะแยะนะคะทุกคน เดี๋ยวตุ๊กจะให้ดูนะคะ อันนี้คือดอกอะไรมีเลีย รูบี้อะไรทุกคน เนี่ยเป็นดอกไม้นะคะ ก็จะมีราคาบอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น spring onion นะคะ เป็นใบเล็ก ไหน โอ้ไปดูสิลูก
Is an apple tree.
อู้หล่นเต็มเลย
Apple. Mommy, is an apple tree.
อุ้ยดีเมียเกลื่อนเลย ดูค่ะทุกคน
The apple tree.
ดูหล่นเต็มเลย เขาไม่กินนะคะ ที่นี่เขาปลูกไว้ดูดิเยอะแยะเลย เกลื่อน
It's apple tree.
ดู
Apple tree.
ลูกใหญ่มาก ข้างบน มีเดีย นี่ลูกข้างบนมาดู ลูกดกมาก ดูค่ะแอปเปิลทุกคน เต็มเลย นี่ก็จะเป็นสีเขียวไปฝั่งนู้นไหมหรือไปทางไหนอุ้ยมีเดียมีนี่ด้วยมานี่มานี่ก็มีข่าด้วย ใช่ไหมข่าไหมนี่ ใช่ข่าไหมมีเดียเหมือนข่าบ้านเราเลย ใช่หรือเปล่าเออมีเลียข่าดูดิทุกคน ดูข่าที่นี่
Gonna go find Daddy.
มีหน่อด้วยดูสิกลิ่นเหมือนแบบเหมือนได้เลยอะเหมือนบ้านเรา หอมด้วยนะคะทุกคนดูสิ ไหน นี่ค่ะทุกคนเป็นต้นข่านะคะ นี่ ไป let's go, we go this way.
Where Daddy go this way?
ดูดอกไม้
Daddy go.
ต้นแอปเปิลนะคะ หล่นเต็มเลยไม่มีใครกิน นี่ก็ดอกไม้สวยๆมิเลียไปถูกทางไหมนั่นไปทางไหนไปทางนี้หรือเปล่าไปทางนี้
No, we can go over that way.
อันนี้ก็
Mommy, come
ดอกอะไรไม่รู้นะทุกคนสวยมากป่ะ let's go.
I'm gonna go
ดูดิเต็มเลยดอกไม้ อันนี้เขาจะปลูกประดับนะคะทุกคน
Mommy, you need to go Probably this one. I think maybe not leave it. Maybe not leave it. I'm gonna get Daddy.
เดี๋ยวเราจะไปหา Daddy กันนะคะ
What?
Where's Daddy?
No.
เดี๋ยวเราจะเดินไปหา Daddy ข้างในกันนะคะทุกคน
Probably is inside.
ข้างในมั้ง Daddy ตรงนั้นก็จะมีแบบคาเฟ่ด้วยนะคะ ตรงนั้น
He probably went in. He probably went in there somewhere.
นี่เมื่อกี้เราเดินไปทางนั้นนะคะ แล้วก็จะ
Mommy, he probably went in there, no?
ไปข้างในกัน เราจะเดินไปข้างในกันนะคะ
He probably went in there. He probably went somewhere.
We come this way, come this way first
Why?
and get in there.
No, you're allowed to pick some apples in there.
I don't know, let ask Daddy later.
There's the people just pick.
อันนี้ก็
No, just people just picking.
เป็นดอกไม้นะคะทุกคน
One time.
แล้วก็มีผักด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีต้นหอมฝอยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ไม่แพงนะคะ ประมาณต้นละ 50 กว่าบาท Yep. Are you see Daddy? ข้างในก็จะเป็น gift shop นะคะ ขายพวกเสื้อผ้าของเล่นนะคะ toy cart ต่างๆนะคะทุกคนนี่
I want toys.
โอ้ we go that's
Probably Daddy went.
อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นโซนขายพวกตุ๊กตาของเล่นต่างๆนะคะ
Amelia.
เหรอลูกโอ้มีนี่ด้วย นี่คืออะไร
Oh, he's made something.
โอ้อันนี้ก็จะเป็นงานฝีมือนะคะเวียมีงูเหมือนบ้านป้าพรด้วย นี่ งูทางก็จะเป็น card นะคะทุกคน นี่คืออะไร นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ นี่พวงกุญแจ
Oh.
ของประดับเครื่องตกแต่ง เอ้ามีป๊อกป๊อกด้วยเหรอ ใช่ป๊อกป๊อกเหรอ เหมือนครกสากบ้านเราเลยแต่ว่าไม่ใช่
Mommy, got find Daddy.
แล้วก็มีร่มขายด้วยนะคะ
Robbery.
หนังสือของเล่นเด็กเยอะแยะมากมายอเมเรียโซนนี้น่าจะเป็น
Oh, Mommy, Mommy.
ที่ขายของเล่น อุ้ย นี่คืออะไรเมีย
I like it.
ที่เป็น rainbow คืออะไร เอามาดู สิ
I want to keep like this.
มาดูซิ rainbow คืออะไรมาให้มิดูซิ
Daddy like
ตรงเนี้ยเอามาให้มิดูหน่อยคืออะไร
the daddy don't is a hairbrush.
เหรอ
Yeah.
เออ อันนี้ก็จะเป็นหวีนะคะ
Mommy, the daddy don't really let me in.
Mommy will buy for you, so
I really, Mommy, no, Mommy,
we'll come to pick with Daddy later.
Mommy, no, I really, really,
อันนี้คืออะไรมีเดียกระปุกออมสินเหรอ
no, I really want that.
อ๋ อไม่ใช่
Yeah, I want that.
เหมือนที่ใส่ดินสอ
It's probably,
Well, yes, working for Next.
Mommy,
<laughs>
Mommy, I found something.
อุ๊ย
I just
มิเลียดูนี่
Mommy, I just found something. Look.
อันนี้ก็จะเป็น
Mommy, look. Mommy, this is what you can put in the bubble bath. You can put it in the bath.
ใช่เหรอ
Yeah, it's what you
อุ้ยน่ารักจัง อันนี้ก็จะเป็นพุทใน bubble bath นะคะ ก็จะเป็นฟองนะคะทุกคนใส่อาบน้ำ
Yeah, มันคือฟอง
ทางนี้สิ โอ้ยนี่ก็จะเป็นพวกอโรมานะคะ เหมือนในร้านสปานะคะ เป็นเทียนหอมอะไรต่างๆ นี่
Got to find Come on, Mommy.
มีถ้วย มีแก้ว ถ้วยชามขายด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลายสวยๆทั้งนั้น อันนี้คือต้นอะไร นี่ มันเป็น
No, he probably went to
ไหน เมียกำลังหา Daddy หาไม่เจอ Daddy อยู่ทางไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะเผื่อ Daddy อยู่ข้างบน นี่ก็จะเป็นว่านหางจระเข้บ้านเรานะคะทุกคน 12 ปอนด์ 95 นะคะ ก็ราคาประมาณ 400 กว่าบาท นี่ค่ะ ใหญ่เหมือนกันนะคะ อ้าวมีเลียไปแล้วข้างบน นี่ก็จะเป็นพวกตะเกียงนะคะทุกคน ตะเกียงเป็นกานะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนบาร์บีคิวช่างอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูข้างในอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารนกนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอาหารใส่ข้างในนะคะ ก็ให้นกมากิน ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระถางนะคะ พวกกระถางต้นไม้นะคะ ทุกคนสวยนะคะ นั้นก็จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย มีพวกปุ๋ยพวกฝุ่นต่างๆนะคะ ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นร้าน coffee นะคะ นั่งชิลๆ โต๊ะนั่งอันนี้ราคาเท่าไหร่ 59 ปอนด์โอ้โหแพงเหมือนกันนะคะนี่ 59 ปอนด์ มีกระถางลายสวยๆทั้งนั้น อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะทุกคน ดูสิเหมือนดอกอะไรบ้านเราเขาเรียกดอกคุณนายตื่นสายเหรอคะนี่ คล้ายๆกันเลย ต้นไม้จิ๋วต้นไม้เล็ก อันนี้ไซส์เล็กนะคะ นี่ดู อันนี้ก็จะเป็นโซนดอกกุหลาบ
The bumblebee fall down on you. You helped it up.
สวยนะอันนี้เป็นดอกสีชมพู ดอกกุหลาบ อันนี้ไม่เห็นบอกราคา หรือมี อ๋อ ราคา อู้ต้นกุหลาบต้นหนึ่งก็59ปอนด์เลยนะคะทุกคน นี่59ปอนด์ ก็ราคาประมาณ2,000 2,000หรือเปล่า2,000ไทยนะคะ ต้นหนึ่งต้นกุหลาบ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแอปเปิลนะคะอันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลต้นเล็กหรือเปล่าตุ๊กไม่แน่ใจ อันนี้ก็แอปเปิล How much for one apple?
£45.
45 pound ไม่ถึง2,000นะคะ ต้นหนึ่งทุกคน นี่แอปเปิลเป็นลูกเรียบร้อยแล้ว
49. Yeah, 40, no, £44.95.
ดู มีลูกหมดแล้วแอปเปิล
What I've noticed though, I think I need to cut mine actually now. I see this.
Amelia.
Eh?
Daddy, you know what I saw? I saw like a, I don't know what you call.
Yeah, we're going inside now. Yeah, what?
I don't know what you call. I see over there
What, where?
with the apple tree, like a herb from Thailand.
Where, sorry? Where? I said,
There.
Right, we'll go have a look and show me.
But show Daddy what what
No point telling me from here.
what Daddy call in English. So
Where was it at? Show me. Can you remember?
อันนี้คืออะไร Daddy?
Huh?
What is it?
Cherry tree.
Huh?
Oh, that one.
Yeah.
I don't know. Sell it it's here. Oh, look. This plant here. This is what you see in the outside anyway.
You can eat?
No.
มันเป็นต้นดอกไม้นะคะทุกคน นึกว่ามันกินได้
£58.
ต้นนั้นก็สวย เป็นใบสีแดงๆ ต้นอะไรไม่รู้ Come here, show daddy what mommy mean. I never see in here before. I just see the first time in here.
Yeah, you didn't see the first time in here. You
จะพา Daddy ไปดูต้นข่านะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกต้นข่าภาษาอังกฤษว่ายังไง คือตุ๊กไม่รู้
Oh, butterfly.
ดู เม็ดเต็มเลย หว่านได้
You have to be quick 'cause the bumblebee. Got to be quick 'cause the bumblebee.
นี่ Daddy. แต่ big longer one. นี่ ต้นข่า นี่ต้นข่า Daddy นี่ข่า When we put
Probably.
We put in the
Yeah, this probably.
Yeah, we put in the ต้มยำ What you call นี่ What we call?
What's what?
Here, we put in the ต้มยำ It smell very nice.
I don't know what that is.
You did it.
แต่ดีก็ไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนี่แล้ว
No, Daddy, let's see.
นี่ ทุกคนดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าไม่ค่อยชัดน่ะ นี่
I'm gonna go inside.
เป็นข่านะคะ ทุกคนข่าที่อังกฤษนะคะ นี่ดอกจะเป็นอย่างเงี้ยนี่
I think I'm going inside.
เขามีหน่อด้วยนะ นี่
I'm going inside.
หอมอะ
Sour.
นี่เดี๋ยวดิโลดูมีเลียเอาแอปเปิลเขาแล้วจากต้น
It's good for cooking that, yeah. Try.
ดูแอปเปิล
It's yummy, Daddy. Not sour. Daddy,
อู้
Daddy,
เปรี้ยว
it's not sour.
ดูได้หล่นเต็มเลยทุกคน
I'm going to put it away now because it's not fully ripe.
ดกลูกดกมาค่ะแอปเปิลเดี๋ยวเน่าเต็มต้นเลยแอปเปิลถ้าบ้านเรานี่คงเก็บกันหมดแล้ว นี่หล่นเต็มเลย ไปแล้วอเมเลีย คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ผักเยอะแยะมากมาย ผักไทยเราก็มี มีต้นในนั้นขายด้วยนะคะ ทุกคนต้นไมยราบ ต้นไมยราบที่บ้านเราอะที่เป็นเหมือนหญ้า แต่ที่เนี่ยเข้ามาขาย มาขายไปน่าจะเป็นดอกไม้ของเขาสักอย่าง Daddy, you see on the Thai herb?
Hmm?
Thai herb, some กะเพรา some basil.
Hey?
อุ้ยดอกอันนี้ สวย
Show me outside a minute.
Let's see these crochet.
Where you want to show me that?
That's way.
One moment here, Amelia.
So look, is it, I'm not sure what is it.
We'll have a label on there, won't it?
Oh, the mint.
Yeah, we got loads of mint.
This the dill. นี่ผักชีลาว
There, put it back in. I'm going in now.
อันนี้ก็จะเป็น
Yeah, it's mint, it's mint.
I'm going in.
โหระพาฝรั่ง นี่
Going in now.
กลิ่นไม่ค่อยหอมนะคะทุกคน นี่โหระพาฝรั่ง
Yeah, you already got this.
I'm going in now, you should. I'm going in now. No.
What is it, Daddy? The same in
Oregano.
Oregano Oregano ป่ะมันเป็นอย่างนี้วะ
Come on. Going now.
โอ้ยมีเลียก็ ไปแล้ว เมีย ไปแล้ว
Come on, Dad, I'll show you where it
โอเค
Yeah, okay.
Amelia ก็เขาอยากเข้าไปข้างในแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูต้นไมยราบที่ตุ๊กว่าเขาขายกัน
No?
I will show you.
All right, thank you.
Who want to
นี่ค่ะทุกคนนี่ ต้นไมยราบ นี่เหมือนบ้านเราเลย เห็นไหม เข้ามาขายกัน อันนี้ก็จะเป็นต้น อะไรไม่รู้ลายเหมือนตุ๊กแกเลยทุกคนนี่ เหมือนต้นเอ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันแล้วนะคะ โต๊ะไม้นี่ก็จะขายนะคะทุกคน แบบแพงมากนะคะ โต๊ะละประมาณ10,000กว่าบาทนะคะ โต๊ะนี้ก็จะเป็นพวกขนมคุกกี้
The chocolate chip cookie.
ราคาก็อยู่ประมาณ
I don't really want any.
100กว่าบาท
I don't want any.
Well, I think Mummy might want some.
I'm gonna share with Mummy.
เราเลือกเอาเราจะเอาอันไหน
I will just share with Mummy.
This is butterscotch crunch.
Ginger โอ
I'm gonna share with
้ ginger cookie. What about cake?
Oh, blackberry and chocolate. Blackberry and chocolate. Mummy, you like this.
คารา เมล อันนี้คารา เมล
Well, why don't you try this one? It's a mixture.
You like this blackberry and chocolate. Blackberry and chocolate.
You can take one of these, and then you can. It's a mixture.
โอ้เย่
Yeah, chocolate.
Okay.
Yeah.
Right. Okay. Okay.
Share with us.
ถูกอยู่นะคะ คุกกี้อันหนึ่งก็
Bye, guys. I'm going. I'm going. I'm going home now.
ประมาณ
One moment, please, madame.
เท่าไหร่เมีย 200กว่าบาท เนี่ยค่ะกล่องเนี้ย200กว่าบาท
Oh, Daddy, look at this.
No, don't play with it, darling.
มีขนมที่นี่นะคะ
Chicken.
There's homemade jams.
คุกกี้ อู้เจม
Oh, chicken.
อันนี้ก็จะเป็น
There's some
แจมนะคะ อันนี้ก็
tea here, mummy.
แบล็คเบอรี่นะคะ เป็น homemade นะคะทำเอง
Mummy. There's some tea.
No, Daddy, I don't prefer tea.
Green tea, tea.
นี่ก็จะเป็นชานะคะทุกคน
What in
ชาที่นี่เยอะมาก
Guys, let's just go.
<laughs> Wait, madam, wait.
Oh, what about this? The pickle.
Honey. Is it honey?
What is it? คืออะไร
Macadamian Kitchen.
เออ Look like a snake inside.
Char grilled aubergine.
I don't know aubergine อะไร
Mm.
พวกดอง
But anyway, yeah, it's all pickled stuff.
ของดองผักดองต่างๆนะคะ Olive
Blueberry jam,
บลูเบอรี่
Victoria plum.
อันนี้ก็จะเป็น homemade นะคะคือทำ
It's all homemade, that, yeah.
เองนะคะเหมือนที่บ้านก็จะเป็นเหมือนของแม่ บ้านนะคะ
I guess that's honey, is it?
ทำ lime
Like what? Or curd. Okay. Beetroot and orange chutney.
อันนี้ก็แจมต่างๆนะคะ เป็นแยม
Marmalade. Watch where your fingers go, darling, otherwise you...
ก็จะเป็นแยมธรรมชาติ โอ้ juice, Daddy, what drink behind you here?
Sorry, Amelia. Don't go like that, yeah? Something fall.
Ginger beer.
Yeah. Fruitcake.
Liquor, isn't it? But I don't know, not really.
Mm. That'd be nice with some custard, actually.
โอ้ย
<laughs>
Finish.
I don't know, I haven't looked up here yet. I was going to get one of them pumps for the spray.
ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ รองเท้าบูทนะคะทุกคน
I said I want to
ราคาเท่าไหร่ดูราคาสิ
Mommy, I just found out outside somewhere.
17 ปอนด์ 99 ก็ราคาประมาณถึงพันไหมมีเดียเออประมาณ1,000
Mommy, I found outside.
คู่ละประมาณ 1,000
Mommy, I want to go outside somewhere.
Upstairs where? เมียนี่คืออะไร มีเดียสวยเนี่ย อันนี้คืออะไรทำไมเป็นรูปนก
For the garden, for garden. Look, me putting sand.
10ปอนด์ 49
Mommy, it's sand down there.
ราคาประมาณ500 500 เงินไทยอันหนึ่งนะคะ
There's sand in there. Mommy.
Yep. อันนี้คืออะไรมีเดีย
Mommy, I just found outside.
เมียนี่คืออะไร
For the farm. For the farm, we're gonna eat it.
เหมือนเป็นอะไรนะเขาเรียกปุ๋ยมะพร้าวอะ
Mommy, I got
นี่ก็จะเป็นพวกน้ำยา
Mommy, if I outside.
ต่างๆนะคะทุกคน
Oh my goodness.
You have to wait for daddy. We can't go anywhere. He not found.
So bored.
หา daddy ไม่เจอ
So bored.
จะไปตรงไหน Daddy, he looking around again we come back. She bought.
Yeah, need to get a sprayer now, don't I? Give you one of them
Mommy, just come on.
pump sprayer things.
อุ้ยมีเลียมีนี่ด้วย <laughs> มีเนี่ย เป็นบัวรดน้ำดูดิค่ะมีเลีย อันเล็กก็มี
Oh, yeah, baby one.
เออ baby one นี่ก็เท่าไหร่บัว บัวรดน้ำผัก โอ้อันใหญ่นี่ราคา 9 ปอนด์นะคะทุกคน 400 ประมาณ 400 บาทนะคะ นี่ถังเขียวๆ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกอีกนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นตะเกียงด้วยนะคะทุกคน คืออะไรอะลูก อู้อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเด็กนะคะ เป็น tool อุปกรณ์ garden อันนั้นเท่าไหร่เล็กๆลูก
Come here.
เท่าไหร่ดูสิ ของเด็กบัวน้อย
Wait, look.
นี่
Mommy.
ถุงมือด้วย อุ้ยน่ารัก เอาไหน โอ้ daddy ไม่ซื้อให้หรอก อันนี้ก็จะเป็นพวกเม็ดผักต่างๆนะคะมิเลีย คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆได้ บาย see you.